ว้าว ผิวนุ่มมากเลยนะเนี่ย
อ่ะเวลาคุณออกไปถ่ายรูปข้างนอกปกติแล้ว เดี๋ยวจะสอนทุกคนสามท่าโพสถ่ายรูปนะ
โอเคไหม ฉันชอบทำแบบนี้ที่สุดเลยนะ
ถ้ามีเล็บสวยๆก็ดีเลยนะ จะได้โชว์เล็บของตัวเองได้ด้วย ตัวอักษรตัวที่สองเป็นแบบนี้นะ
ถ้าฉันทำแบบนี้มันดูแปลกไหมนะ
ครั้งที่สามก็เป็นแบบนี้แหละ
แบบนี้ก็น่ารักดีนะ
เกาะด้วยมือเดียวก็ได้นะ
ต่อไปเราจะมาแต่งหน้าลุคที่สองกันนะครับ เป็นลุคโมค่าแบบซ้อนสีค่ะ งั้นเรามาเริ่มแต่งตากันเลยนะ ก่อนอื่นใช้สีพื้นวาดกรอบตาทั้งหมดก่อนนะ รูปนี้นะ เดี๋ยวฉันจะวาดให้เป็นแบบขนานกัน มันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม จริงๆแล้วคือการเน้นตำแหน่งสะโพกให้ดูชัดขึ้น ตอนที่สอนแต่งหน้าใน vlog เหมือนเธอไม่ได้ใช้ shading นะ ฉันใช้ที่เขียนคิ้วแทนค่ะ
แต่ฉันว่าที่เขียนคิ้วอันนั้นใช้ดีมากเลยนะ ฉันไม่ค่อยใช้สีสันมากนะ เพราะพอฉันใช้สีทีไร อาจจะเพราะเทคนิคของฉันทำให้มันจับตัวเป็นก้อน มันยังทำให้ดูเหมือนตาบวมอีกด้วย
แต่งหน้าแบบนี้รับรองว่าไม่ทำให้ตาดูบวมแน่นอน ใต้ตาก็ใช้สี base นี้ วาดขอบกล้ามเนื้อตาเหมือนกันนะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับชั้นแรกของรอบนอกที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วนะ จากนั้นฉันก็เติมสีเงาเล็กๆ ลงไปตรงกลางเปลือกตาสองชั้น อันนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนแปรงอันใหม่ แล้วก็ไปต่อ อย่าใช้สีเข้มเลย ลุคแต่งหน้านี้โดยรวมอยากให้ดูมีความหรูหราและคุณภาพดี ดูแล้วให้ความรู้สึกฉลาดมากเลยนะ จริงๆ แล้วแต่งตาแบบนี้ดูไม่เลอะเลยนะ สิ่งสำคัญมากคือขอบต้องเบลอๆหน่อยนะ อย่าให้มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนเกินไปนะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มนี้วาดเส้นขอบตาให้เป็นรูปทรง ดังนั้น palette นี้ก็ใช้ได้หลายอย่างเลยนะ ใช้ได้ทั้งเป็นอายไลเนอร์และอายแชโดว์เลยนะ จริงๆ แล้วสีนี้เอามาเขียนคิ้วก็ดูดีเหมือนกันนะ งั้นอันนี้ก็ใช้แทนที่เขียนคิ้วของเราได้เลยใช่ไหม ฉันจะใช้นิ้วแตะสีนี้ทาตรงกลางเปลือกตาให้ดูสว่างขึ้น รู้สึกว่าใช้สีที่อ่อนที่สุดแล้ว ตาเลยดูสว่างขึ้น ตรงหัวตาเราจะใช้สีสว่างเพิ่มความโดดเด่นค่ะ แต่งตรงจุดนี้เสร็จแล้ว makeup ตาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะปัดแก้มด้วย blush on เบอร์ห้านะ เดี๋ยวฉันจะปัด blush on แบบ W ให้ จะได้ดูมีบรรยากาศมากขึ้น W blush on คืออะไรเหรอ อาจจะปัดเบาๆที่สันจมูกให้ดูละมุนขึ้น ตอนนี้เราจะเน้นบริเวณใต้ตาให้เมคอัพดูโดดเด่นขึ้นนะ แล้วลิปสติกล่ะ ทาสีพวกนู้นที่ชุ่มชื้นหน่อยนะ ริมฝีปากบนฉันจะทาให้ดูหนักกว่าริมฝีปากของเธอนิดหน่อยนะ น่าจะดูเซ็กซี่ขึ้นนะ แต่งหน้าสไตล์โมคาแดด
สวัสดีครับจบไปแล้วกับการแต่งหน้าให้น้องเป่าเปา หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านแล้วอย่าลืมล้างเครื่องสำอางก่อนเข้านอนกันด้วย เพื่อลดการเป็นสิวและปัญหาผิวอื่น ๆ ที่จะตามมา การล้างหน้าให้สะอาดเป็นหัวใจสำคัญในการบำรุงผิว หากคุณลูกค้ามองหา cleansing ดีๆ สักตัวกรุณาพิจารณา Takane cleansingbalm ด้วยนะครับ